สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันอังคารที่ หก กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสี่ เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้กันเลยดีกว่านะครับว่าคืนนี้มีฟุตบอลรายการอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่โปรแกรมฟุตบอลเอเชียนคัพกันก่อนเลยดีกว่านะครับในคืนนี้ก็เป็นรอบรองชนะเลิศ เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาจอร์แดนจะพบกับเกาหลีใต้ คู่นี้ถ่ายทอดสดทาง YouTube เอ เอฟ ซี เอเชียนคัพนะครับ เราไปดูโปรแกรมฟุตบอล เอฟ เอ คัพอังกฤษกันบ้างนะครับ ในคืนนี้ก็เป็นรอบที่ สี่ ซึ่งก็เป็นนัด replay เวลาตีสองสี่สิบห้าเซาท์แฮมป์ตันจะพบกับวัตฟอร์ด โคเวนทรีจะพบกับเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ และพลีมัธจะพบกับลีดยูไนเต็ด โปรแกรมฟุตบอลโกปาเดลเรย์สเปนในคืนนี้ก็เป็นรอบรองชนะเลิศ ซึ่งก็เป็นนัดที่ หนึ่ง เวลาตีสามเลอันเมยอร์กาจะพบกับเลอันโซเซดาด โปรแกรมฟุตบอลเดเบโพคานเยอรมนีในคืนนี้ก็เป็นรอบ แปด ทีมสุดท้ายนะครับ เวลาตีสองสี่สิบห้าไบเออร์เลเวอร์คูเซนจะพบกับสตูตการ์ด โปรแกรมฟุตบอลเฟรนช์คัพในคืนนี้ก็เป็นรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับ เวลาตีสองสี่สิบห้าโซโชจะพบกับแลน และโปรแกรมฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ชิพในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ ยี่สิบห้า เวลาตีสองสี่สิบห้ามัตเทเวลจะพบลอสเคาน์ตี้ และเวลาตีสามเรนเจอร์จะพบกับอาเบอร์ดินนะครับ และนี่ก็คือโปรแกรมฟุตบอลที่น่าสนใจในคืนนี้นะครับ สวัสดีครับ